อยากจะนั่งอยู่บ้านแต่ก็ยังคงสามารถสร้างรายได้วันละ 150 300 450 600 900 หรือ 1,000 อัพขึ้นไปบ้างไหม ถ้าใครนะคะที่ต้องการอยากจะมีแบบนี้บอทิวแนะนำเลยค่ะ ให้คุณนะคะมาปลูกผลไม้ออนไลน์นะ ที่แอปพลิเคชัน CIVILI MALL ที่ชื่อว่า Happy Fruity แล้วคุณเนี้ยค่ะไม่ต้องมานั่งเครียดนะ ว่าจะต้องมานั่งลงทุนซ้ำๆซักๆลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพ ลงทุนเพียงแค่ 300 ผลิตเงินให้กับคุณวนซ้ำๆซ้ำๆได้เงินใช้นะคะ เอาไปช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้ ข้าวสารน้ำพริกกะปิน้ำปลาแชมพูสบู่ยาสีฟัน โดยที่วันนี้คุณไม่ต้องไปนั่งรบกวนเงินในบัญชีที่คุณมีเงินสดที่คุณมีเลยนะคะอ่ะอย่ารอค่ะทุกคนคนรอไม่รวยคนรวยไม่รอนะคะ ชวนทุกคนมาปลูกผลไม้ออนไลน์ที่ Happy Fruity ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพ ส่งต่ออาชีพดีๆ แบบนี้ให้กับทุกคนค่ะ โอเคค่ะนะ ลงทะเบียนคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ